ฉันไม่สนหรอกครับว่า แกจะตีของแกก่อน หรือแกจะตีของแกทีหลังเนี่ย เพราะว่านี่ มันคือโลกแห่งจอมยุทธโว้ย ฉันไม่สนใจ ว่าแกจะเป็นใคร หรือแกจะเติมเงินเท่าไหร่ แต่ฉันรู้ว่าตำลึงของฉันมี สองพันสามร้อย ฉันจะกด จนกว่า ตำลึงจะหมด พาพวกมาแล้ว ไม่กลัว จะกดสู้ จนกว่าตัวจะตาย เพราะนี่มันคือกังฟูไฟเตอร์ ฉันไม่สนหรอกว่าหัวแกจะสีม่วง หรือจะสีฟ้า หรือจะไม่มี สำนัก แต่ถ้าหัวแกสีแดง ฉันจะเข้าไป กับบรรยากาศเดิมๆของการเล่น มันจะทำให้เกมนี้สนุกขึ้นยังไงล่ะไอ้พวกโง่ ฉันจะทำให้แก รู้จัก ความสนุกของเกมยังไงล่ะไอ้พวก แกมีเพื่อน ฉันก็มีเหมือนกัน และฉันจะไม่ยอมจบ จนกว่า เราจะตายกันไปข้างหนึ่ง ไม่เคยหวั่นไหว ความสนุกมันได้เริ่มต้นขึ้นแล้ว ฉันจะทำให้แกรู้จัก คำว่า มันเพียค่ะ กองโจรพันธมิตร ก้าวย่างที่สาม จะขอประกาศสงคราม กับ Legendary ครับผม ท็อปหนึ่งอะครับ ท็อปหนึ่ง เจ็ดแสนกูก็ไม่หวั่น เจ็ดแสนกูก็ไม่หวั่นครับผม ตีอย่างเดียวครับตีอย่างเดียว ตายเป็นมั่งไหมเจ็ดแสนอะ เจ็ดแสนก็ตายเป็นโห ไอ้สองตัวเนี้ย มันพลังเยอะกว่าผมทั้งคู่เลยนะ มันชื่ออะไรวะ เอ พี เอส อ่ะ เอ พี เอส นี่ห้าแสนสี่เห็นปะ ของผมตัวสี่แสนนิดๆเกาะในไม่มีเลย นะครับ ลงไม่ทันนะครับหกโมงเช้าเราก็ตื่นมา ล้างหน้าล้างตากันหน่อย กวกเอ้ย วันนี้น่าจะทั้งวันนะครับ น่าทั้งวันล่ะ เพราะผมเคลียร์อะไรจะหมดแล้วเนาะ แล้วก็เล่นกันจนตำลึงหมดเหมือนเช่นเคยครับ เราอยู่กันในเซิร์ฟอะไรวะ สามแปดศูนย์ครับผม เปิดเมื่อคืน ไม่ใช่เปิดเมื่อคืน เปิดเมื่อวานหรือเปล่า เอาก็ได้นะมึงอะ อย่าหนีนะ อย่าหนีนะ เออ ปลอดว่ะ ปลอดว่ะ นาโนดอย่างนั้นเหรอ ไอ้แป้งเหรอ ไอ้แป้งดังขนาดเอามาทำเป็นสำนักเลยเหรอ โอ้โห เอาเรื่อง เป็นโจรก็ดังได้ มาหงปะหอมปากหอมคออะไร ไม่หอม มา เอาจนหมดตำลึงอะ เอาให้หมดตำลึงอะ ขอลองหน่อยเถอะ ผมอยากจะรู้ว่าเซิร์ฟไหนจะเป็นผู้โชคดี ช่วงปีใหม่เนาะ เพราะว่า แผนไว้ว่าปีใหม่เนี่ยกะจะลงหลักปักฐานสักหนึ่งเซิร์ฟเนาะ นะครับ ก็เดี๋ยว มารอลุ้นกันนะ ช่วง ปลายธันวาถึงต้นมกรานะครับ อาจจะมีเซอร์ไพรส์ เนาะ ผมอาจจะแบบว่า ปลอมตัวไปเนาะ แบบสายฟรีนี่แหละครับ แล้วก็อาจจะโดน กด ยับยับหรือบูลลี่หรืออะไรก็แล้วแต่ แล้วผมก็ค่อยๆเติมเงินเข้าไป เติมเงินเข้าไป <laughs> แล้วก็กระทืบทั้งหมดครับผม ก็ประมาณนี้เนาะ อันนี้ก็ขำๆนะครับ อาจจะมีเวลาหรือไม่มีเวลาก็เดี๋ยวว่ากันอีกทีครับผม เจอกันใหม่ ครับ